กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน และก็ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องจะมาบอกดีกว่า อันที่จริงทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับ แต่ว่าตัวผมเองไม่เคยเจอไงวันนี้ผมเจอกับตัวเองเลยไง ผมได้ทำการรีวิวนะครับ เรียกว่า reaction รีวิวแล้วก็แปลนะครับ แปลเพลงของ ศิลปิน 2 ท่านนะครับ ก็ 2 เพลงนี้ เรียบร้อยครับ ติดเหลืองครับ เดี๋ยวผมพาไปดูว่าติดเหลืองอะไรนะ ซึ่งวันนี้มันมีทางแก้ครับ มันมีทางแก้หลายอย่างนะครับ เดี๋ยวไปดูครับ มันมีลิขสิทธิ์ตรงไหนของเพลงนั้นๆนะครับเนี่ยฮะ ถ้าขึ้นอย่างเงี้ยฮะ คือเขาร้องเรียนนะครับ วันที่ 15 นะครับ ซึ่งผมลงไปที่วันที่ 11 นะครับ เราไม่ได้เสียอะไรหรอก แต่นะครับ ผมมองว่าพอติดเหลืองปั๊บมันจะมีผลกระทบกับอนาคตของช่องผมนะครับนะ หลายๆอย่างหลายๆเรื่องนะ จากที่ผมไปศึกษามานะครับ โอเค ก็เรามาดูนะว่าเพลง มันติดช่วงไหนท่อนไหนนะครับ คือขนาดในคลิปอะผมบอกไปแล้วนะเว้ย <laughs> ว่าผมอะไม่ขอเปิดเต็มนะ ผมขอแบบเล่าไปทีละท่อน แม่งก็ยังติดเหลืองครับ ติดฮะ และนี่มันมีให้ดำเนินการ เขาบอกให้ตัดส่วนตรงนี้ออกนะครับ มีเลือกได้ตัวอย่างเดียวฮะ แล้วก็คุณมีสิทธิ์โต้แย้ง ถ้ามันติดเหลืองเยอะๆ มันจะเปิดรับรายได้ไม่ได้เลยนะครับ ช่องของคุณนะ ถ้าคุณไปเอาคลิปคนอื่นมาลงอะแต่ในกรณีของผมอะคือมันไม่ใช่การเอาคลิปคนอื่นมาลงอะคือผม reaction นะ แต่ผมเข้าใจครับว่ามันเป็นเนื้อหาบางท่อนบางเพลงนะฮะ ถ้ามันเล็ดลอดเข้าหู มันสามารถถือเป็นลิขสิทธิ์ได้อันนั้นผมเข้าใจครับกฎหมายตรงนั้น ส่วนผมจะมาทำยังไงฮะ มันมีแก้ได้ครับ ก็คือตัดส่วนนี้ออกนะครับ แล้วก็คุณมีสิทธิ์ในเนื้อหานี้ไหมโต้แย้งนะครับ ซึ่งผมไม่ขอโต้แย้งแล้วกันนะ ผมพอเข้าใจนะโต้แย้งคืออะไรครับ ไม่ขอโต้แย้งแล้วกันครับ ผมขอไปทำคลิปแนวของผมดีกว่าฮะ อันที่จริงคือเรารักในสายเพลงสายดนตรีเราก็มีให้เลือกหลายแนวทางนะครับ ผมว่าผมลบไปเลยดีกว่านะ คือไม่อยากเราไม่อยากเสียด้วยครับ ไม่อยากมีผลเสียในอนาคตนะครับ แล้วก็มาดูผลกระทบต่อวิดีโอฮะ ช่องผมยังไม่ได้รับการโฆษณาเลยครับ ยังไม่มีโฆษณาลง แล้วก็ไม่สามารถเปิดรับรายได้เลยนะครับ ถ้าผมไปรับเงินหรือว่าผมได้ เอาเนื้อเพลงไปทำค้าขายหรือตั้งใจเพื่อจะ หากินนะอย่างนั้นผมโดนลิขสิทธิ์แน่นอนนะครับ โดนฟ้องด้วยนะครับ ผมก็เลยโอเคมันมาเริ่มตรงนี้เว้ย เริ่มตรงนี้เราได้แก้ตัวทันเว้ย แล้วก็ลบเลยนะครับ ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับ วิดีโอไม่สามารถใช้สร้างรายได้ เจ้าของลิขสิทธิ์จะได้รับรายได้จากโฆษณานะครับ แต่นะครับ แต่ก่อนนะ ผมยกเป็นกรณีศึกษาครับ เหมือนเพลงนำของ Linkin Park นะครับ กับเพลง เขาแค่มาสืบพันธุ์อ่ะฝั่งคนไทยเขาเอามาทำเป็นเนื้อหาเนื้อเพลงของเขานะครับ แต่เมโลดี้ทำนองเป็นของวง Linkin Park อ่ะวง Linkin Park เลยฟ้องได้นะครับ ผมยังไม่เข้าข่ายที่จะเอาวิดีโอเขามาหารายได้นะครับ ซึ่งผมก็เป็นช่องเปิดใหม่ มันยังรับรายได้ไม่ได้ แต่ถ้าอนาคตช่องผมเปิดได้อะมีโฆษณาเข้าอ่ะมีรายได้ ผมมีรายได้ในโฆษณา นั่นแหละ คือเขาจะได้ไปหมด และเขาก็จะฟ้องเราได้ด้วยนะครับ ผมว่ามันเป็นข้อมูลและผมสามารถทำให้ท่านผู้ชมได้รู้ด้วยฮะอะไรที่เป็นเพลงเนี่ยผมไม่ยุ่งเลยนะเพราะ YouTube เคร่งมากฮะโอเคครับ เพลงแรก นะครับ ลบเลย โอเคเอาโอเคมาดูเพลงต่อไปครับ ผมต้องขออภัยนะครับ ทั้งสองศิลปินเลยนะลิขสิทธิ์มีช่องทางที่จะเล่นงานคุณได้เสมอเลยนะครับโอเค การสร้างรายได้ผมไม่มีสิทธิ์นี่ชัดเจนแล้ว เนื้อหาที่ใช้นะครับนี่ฮะ ก็ผมต้องขออภัยนะกราบขออภัย ศิลปินจริงๆนะครับ ประเภทนี่ประเภทนะ ลิขสิทธิ์เสียงนะครับ ผมถูกลิขสิทธิ์เสียง ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนเพลงแรกเลยฮะก็ขึ้นเหลืองนะครับ คือ รายได้ทั้งหมดไปอยู่ที่เจ้าของลิขสิทธิ์นะครับ นี่ครับบอกหมดเลยนะฮะนโยบายเจ้าของลิขสิทธิ์ครับ มีการสร้างรายได้ในบางประเทศนะฮะ โอ้ my god โอเคเราไม่ต้องสนใจแค่รู้ว่าถ้าเราติดเหลืองลบครับ ไม่ต้องไปยุ่งของเขานะครับ ลบเสียตอนนี้นะครับ อย่าให้มันบานปลายเชื่อผมนะครับ มีช่วง4นาที31ถึง5:04นะครับ ผมก็โอเคนะผมไปฟังมาแล้วนะครับ ซึ่งผมเปิดในคลิปนี้ไม่ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวก็โดนอีกเนี่ยพามาดูตัวเลือกทั้งหมดนะครับ ตัดส่วนนี้ออกนะครับ เปลี่ยนเพลง ปิดเสียงเพลงนะครับ และมาโต้แย้ง เหมือนเดิมครับ เช่นเคยฮะไม่ต้องโต้แย้งเลยครับ ผมต้องขออภัยนะครับ I'm sorry I'm sorry I'm delete video clip my channel your clip you know <laughs> ผมขอโทษนะครับ ผมคิดว่าทำเพื่อความสนุกความบันเทิงนะขออภัยจริงๆนะครับ โอเคฝากยังไงก็ฝากติดตาม ผมกันด้วยนะครับ ผมจะพยายามพัฒนาตัวเองนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ลบไปแล้วนะครับ ส่วนคลิปอื่นๆก็ไม่มีนะครับ ข้อจำกัดนี่ฮะไม่มีเห็นไหม ก็มาสรุปใจความง่ายๆนะครับหนึ่งเลยที่จะสรุปคือเรื่องเพลงนะครับ เพลงถ้าไม่ใช่เป็นเพลงของเราเราไม่ได้แต่งขึ้นมาเองนะครับ หรือไม่มีแหล่งอ้างอิงหรือไปไม่ได้ไปขออนุญาตเขามานะครับ แนะนำเลยครับอย่าไปทำเลยครับ เพราะว่ามันต้องการขออนุญาตเขาอ่ะไม่ใช่แค่คุณไปคอมเมนต์บอกว่าผมขออนุญาตเอาคลิปคุณมา reaction นะครับ ขออนุญาตเพลงคุณมา cover อะไรแบบนี้ประมาณนี้นะ มันไม่ใช่แค่คุณไปพิมพ์แค่นั้นไง คือบางค่ายบางเพลงอ่ะเขา fix มากครับเรื่องนี้เขาขายดนตรีเขาขายเพลงนะครับเขาทำเป็นอาชีพอะครับ โอเค ข้อหนึ่งก็ผ่านไปเรื่องเพลงครับ ข้อ2นะครับคิดว่าผมน่าจะรอบคอบแล้วนะ ผมเอามาแปลนะครับ ผมไม่ได้คิดว่าจะเอามาเปิดดูดคลิปเขามาเปิดอะไรแบบนี้นะ ไม่มีในหัวเลยครับ จริง ๆ คือผมมีหลายโมเมนต์มากนะ ในช่องผมผมจะทำเยอะมากนะครับ เจอประสบการณ์นี้แล้วครับทำให้ผมคิดได้หลายอย่างเลยนะแล้วก็เป็น ประสบการณ์สอนให้พี่น้องดูไว้เป็นแบบอย่างหรือตัวอย่างก็ได้ครับคิดจะทำนะครับ คุณคิดว่า คุณอาจจะไม่ซีเรียสช่างแม่งนี่กูทำเพื่อความสุขกูชอบกู รายได้ ให้เขาไปกูก็ไม่ซีเรียสคุณต้องเตรียมหลายอย่างนะ <laughs> สำคัญคือเงินนะช่องบินลำดับต่อมานะครับ ถ้าคุณซีเรียส เรื่องการจะทำช่องในอนาคตนะครับ ผมแนะนำเลย คิดคอนเทนต์ตัวเองดีกว่า ถ้ามันเกิดเราเองเนี่ยเปิดรายได้แล้วนะครับ แล้วก็คลิปพุ่งกระฉูดขึ้นเป็นล้านนี่ผมไม่จ่ายกันตายเลยผมก็ไม่เสี่ยงดีกว่ากับลิขสิทธิ์นะ <laughs> ยกเลิก <laughs> โอเค หัวข้อที่3ครับ หัวข้อที่3นี่สำคัญมากครับ คือบทเรียน นะครับ ผิดก็ต้องยอมรับผิดนะครับต้องขอโทษนะครับ ทางศิลปินทั้งสองท่านนะครับ ผมไม่มีเจตนานะครับ ที่จะเอาดูดคลิปคุณนะเพื่อจะมาเปิดแล้วให้บูมในช่องผมไม่ใช่นะผมพยายามจะทำในคอนเทนต์ของผมเองนะ แต่ครับมันก็จะมีลิขสิทธิ์ของ YouTube แล้วก็ ลิขสิทธิ์ของค่ายเพลง นะครับ มันมาตรวจจับตรงนี้อยู่นะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเราได้ประสบการณ์นะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ส่วนนะครับ แนวทางการ ทำ YouTube ของผมช่องผม ในอนาคตนะครับ ต่อไปข้างหน้า ผมจะทำ เกี่ยวกับคอนเทนต์ผมล้วนๆเลยฮะคราวนี้ผมจะไม่มั่วกับเพลงเลยนะผมบอกเลยนะคลิปนี้จะยืนยันไว้นะผมจะไม่มั่วกับเพลงของคนอื่นเลยนะ นอกจากเพลงของผมนะ <laughs> ผมมีฮะมีแนวเพลงที่จะ ทำแล้วก็จะปล่อยอยู่ในอีกไม่นานนี้ครับ แต่คงโปรแกรมเพลงนี้ผมก็ต้องขอพักไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ติดหลายอย่างนะครับ งานหน้าร้านนะครับ แล้วก็ เลี้ยงลูกนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลา เขียนเพลงให้จบนะครับ โอเค ก็ผมก็ต้องขอ ฝากนะครับ ฝากติดตามผมไปด้วยนะครับ แล้วก็ได้ประโยชน์จากคลิปนี้ มากน้อยเพียงใดรบกวนคอมเมนต์ด้วยนะครับ ช่วยกันติดตามและก็ไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ผมก็จะทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆนะครับ โดยที่ไม่ทับใครและพยายามจะไม่ไปทำลิขสิทธิ์ใครเขาเสีย นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ